สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel May nessa นะคะ วันนี้เมย์มากับลุคการแต่งหน้า glam สวยแพงแบบนี้ ซึ่งไม่ได้แต่งแบบนี้มานานมาก ปกติต้องมีdolly eye จะต้องมีความแบวกรุบน่ารักกรุบกริบนะคะ แต่วันนี้มาสวยแพงแบบสุดๆไปเลย เพราะว่าเป็น makeup ที่เมย์กำลังจะแต่งหน้าไป anniversary ครบรอบแต่งงาน 2 ปีของเมย์นั่นเองค่ะ ก็เลยแต่งสวยจัดเต็มแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจะไม่มาแชร์การแต่งหน้าลุคนี้ให้เพื่อนๆดูได้ยังไง เพราะว่ามันแต่งง่ายไม่ยากเลย แล้วก็ใช้เวลาจบทุกอย่างเสร็จภายใน 1 ชั่วโมงด้วยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้แล้วนะคะ ว่าเมย์แต่งหน้าลุคนี้ยังไง ก็ไปกดไลค์กด subscribe กันได้เลยค่ะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้มาหน้าสดเลยนะคะ พร้อมกับใส่แว่นเลยทุกคน วันนี้เราจะต้องสวยมากๆ แล้วก็ contact lens นะคะ วันนี้จะใช้ contact lens อันใหม่เป็นของ Olens ซื้อมาจากไต้หวันนะคะ เป็นสีเขียวสวยๆแบบนี้เลยชื่อ Olens Olive Russian Smoky นะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยซูมให้ดูตาชัดๆ ใกล้ๆนะคะ contact lens ว่าใส่มาแล้วเป็นประมาณไหน ต่อไปฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ ให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นหน่อย เนื่องจากว่าวันนี้เราจะแต่งหน้าไป dinner วันครบรอบแต่งงานนะคะ ก็จะใช้วิตามิน Face Base ของ Bobbi Brown แล้วก็วิตามินเซรั่มของ Bobbi Brown ก็จะเป็นทั้ง Moisturizer แล้วก็เป็น Primer ในตัวด้วย ต่อไปนะคะก็วิตามิน Face Base กันแดดนะคะใช้เป็นของ Super Mom ค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะลงเป็น cushion จะได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็สะดวกด้วย อันนี้เป็น cushion ของ NARS ค่ะ รุ่น Aqua Glow นั่นเอง สีที่เมย์ใช้เป็นสี Alaska นะคะ ขั้นตอน cushion ก็คือลงบางๆเลยนะทุกคนอย่าลงหนานะ เพราะว่ามันจะได้ติดทนกับผิวของเราได้แบบยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ อยู่ได้ตลอดทั้งวันมากยิ่งขึ้นเนาะยิ่งถ้าเกิดระหว่างวันแบบนี้เราคือไม่รู้เลยว่าเราจะไปยาวแค่ไหน ฉีด setting spray อัดไปด้วย มันก็จะยิ่งทำให้ทนมากยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆแล้วการที่เราลงรองพื้นหรือ cushion เยอะๆเนี่ยหนาๆมันไม่ได้ช่วยให้ผิวของเราสวยยาวนานตลอดทั้งวันนะคะ แต่มันจะเป็นการเพิ่มโอกาสการทำให้หยาระหว่างวันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาจะลงผิวให้สวยก็คือลงให้บางๆค่ะ แต่ว่าให้มันคลุมทั้งหน้าของเราทำให้สีผิวของเราทั้งหน้าเนี่ยสม่ำเสมอกันก็พอนะคะ ส่วนของการปกปิดถ้าเกิดอยากได้การปกปิดเพิ่มเนี่ยก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มเติมเนาะต่อไปนะคะก็จะลงคอนซีลเลอร์ค่ะ อันนี้ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของรันนะคะเบอร์ 01 ใช้เป็นคอนซีลเลอร์สีสว่างเพื่อที่จะได้bright up จุดต่างๆ ที่เราลงไปให้มันสว่างแล้วก็เหมือนพุ่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงเยอะแต่ว่าเราลงให้กระจายหลาย ๆ จุด ต่อไปลง contour กรอบหน้านะคะเพิ่มเติมนิดหน่อยใช้เนื้อครีมของ Patrick Ta นั่นเอง แล้วก็จะขอลงตัว blush เนื้อครีมนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นของ MAC สี Blush Please นะคะ แต่ว่าอันนี้จะลงไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วปิดจบขั้นตอนการลงของเปียกนะคะ ก็คือพวกเนื้อครีมต่างๆ ด้วยการใช้ Setting Spray อันนี้ใช้เป็นของ Charlotte Tilbury นะคะ ต่อไปมาลงแป้งฝุ่นนะคะ ใช้เป็นแป้งฝุ่นของ NARS รุ่น Light Reflecting แบบ Loose Powder นะคะ สี Milky Way โดยวิธีการลงคือการใช้แปรงนะคะ เมย์จะเน้นลงแป้งเยอะช่วงใต้ตานะคะ แล้วก็ผิวหน้าแก้มตรงนี้ แต่ว่าจะไม่ได้ลงหนามากนะคะ แค่ tap เยอะกว่าจุดอื่นแค่นั้นเอง ต่อไปมา shading contour กับหน้าก่อนนะคะ เมย์จะใช้เป็น 4U2 Bronzer ค่ะ เป็น palette ที่ชอบมาก ซื้อมาหลายตลับแล้ว แล้วก็ซื้อมาสำรองแล้วเรียบร้อยนะคะ เมย์ว่าเป็นสี bronzer contour ที่มันเข้ากับผิวดีมากๆเลย ต่อไปเดี๋ยวเรามาแต่งตากันนะคะ เมย์จะใช้อายแชโดว์แบบครีมก่อน อันนี้เป็นของ Charlotte Tilbury สี Golden Eclipse นะคะ อ่านชื่อไม่ผิดเนาะ เนื้อข้างในจะเป็นอย่างนี้เลย จะใช้แปรงในการลงนะคะ ตอนลงก็คือจุ่มไปแบบนี้ แล้วก็เอามาเกลี่ยตรงฝา แล้วค่อยมาลงที่เปลือกตา หรือว่าจะลองทาจากอุ้งมือก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเมย์ก็จะมาใช้ palette ของ Too Faced ซึ่งอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องใช้ palette เดียวกับเมย์ก็ได้นะคะ ใช้ palette ที่มีสีคล้ายๆกันก็ได้ ใช้เป็นสีเนื้อๆแบบนี้ก่อนค่ะ นุดๆเนื้อๆก่อนในการลงเป็นเบ้าตากว้างๆเลย เราจะปัดสีนี้ให้ฟุ้งมากๆเลยนะคะ กับตาของเรา ต่อไปเมย์ขอไปติดสติกเกอร์ตา2ชั้นให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งตาจริงจังค่ะ อันนี้คือ base เฉยๆทุกคน สติกเกอร์ตา2ชั้นเป็นของ Cosluxe นะคะ อันนี้เมย์ติดสติกเกอร์ตา2ชั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาลงอายแชโดว์เหมือนเดิมนั่นแหละทุกคน แต่ว่าเราจะเริ่มลงใหม่อีกทีนึง ค่อยๆใจเย็นๆ tap ๆเอานะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปเกลี่ยตอนนี้ตัวสติกเกอร์ตา2ชั้นอาจจะยังติดผิวของเราไม่ดีอะไรเงี้ย มันก็อาจจะหลุดได้นะคะ ถ้าเกิดมันยังติดไม่ดีมันจะหลุดแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มไป way แบบค่อยๆเพิ่ม layer ความเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดเนาะ สีแรกที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลอันนี้จะเป็นสีเข้มเนาะ ตอนแรกเราใช้สีนี้ แต่ตอนนี้เราจะใช้สีเข้มอันนี้พร้อมกับแปรงพุ่มๆแบบนี้ในการ cut crease หรือเป็นแปรงแบบนี้ก็ได้ มันก็จะพุ่มใหญ่กระจายมากกว่า อันนี้ลองเลือกเอา เพราะตอนนี้คือการไล่ระดับ layer ความเข้มนะคะ เราจะยังฟุ้งอยู่ อันนี้จะยังเป็น layer ความฟุ้งกระจายอยู่ เพราะว่าสีเข้มกว่านี้เราก็จะแบบลงให้มันชัดมากกว่านี้ไปอีก เสร็จแล้วเมย์ขอสลับ palette นิดนึงนะคะ เป็นของ Too Faced เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าคราวนี้จะใช้โทนสีแบบนี้ มันจะออกส้มมากกว่านะคะ ผสมกับสีชมพูนุดๆแบบนี้ มันจะได้ความนัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในการลงเน้นคัดเบ้าโดยเฉพาะเลย เวลาคัดเบ้าแล้วเราติดสติกเกอร์ตาสองชั้นแล้วมันจะง่ายมากค่ะ เพราะว่าพอวางแปรงไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะบุ๋มเป็นรอยพับอยู่แล้ว เราก็แค่ลงตามรอยพับแค่นั้นเองเสร็จแล้วเมย์จะใช้แปรงเล็กๆนิดนึงนะคะ คราวนี้เราจะเก็บรายละเอียดด้านล่าง ให้ตา บนกับตาล่างมันเชื่อมกันนะคะ เสร็จแล้วเมย์จะใช้แปรงแบนๆอันนี้นะคะ ลงกับอายแชโดว์สีเข้มอันนี้ เราจะวาดเหมือนเป็นโครงของอายไลเนอร์ค่ะไว้ก่อน ก่อนที่เราจะลงอายไลเนอร์จริง จบ part อายแชโดว์นะคะ ด้วยการลงสีทองอันนี้ หรือจะไม่ลงก็ได้แล้วแต่ลงเฉพาะแค่กลางเปลือกตานะคะ กับช่วงหัวตาที่เราลงเนื้อครีมไปแล้วนั่นแหละ แค่เหมือนลงให้มัน pop up กว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าเราไป dinner เนาะต่อไปนะคะ เขียน inliner ใช้ของเปียนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ตาที่มันดูแบบเฉี่ยวมากๆ fierce สุดๆอะไรประมาณนั้นนะแนะนำว่าให้ลงหัวตาด้วยนะคะ แต่ว่าเมย์ไม่อยากให้มันดุเกินไปเมย์ก็เลยจะเขียนแค่ inliner ข้างบนอย่างเดียวแล้วก็ดัดขนตาติดขนตาแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บทุกอย่างด้วยอายไลเนอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขนตาที่จะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นของเมลินดาเบอร์ 04 Stunning นะคะ มันจะมีความแบบฟูๆนิดนึง แล้วก็กึ่งเกากึ่งฝอ แต่ว่าวันนี้เมย์ไม่ได้เขียนข้างล่างให้มันดูเกานะ ปกติเมย์ก็จะแบบทำข้างล่างให้ดูมันเป็นเกาเป็นโตอินนิดนึงเหมือนเป็น signature ไปแล้ว แต่ว่าวันนี้จะไม่ทำนะคะ เรา back to basic to แบบความสวย glam แพงหรูเนาะ ต่อไปเดี๋ยวใช้อายไลเนอร์เก็บรายละเอียดตานะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าตามันสวยพอไหม ถ้าไม่พอก็ไปกันต่อค่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวปัดมาสคาร่าทับนะคะ ดูว่าน้องได้ความสวยที่กำลังพอดีกับจริตเราไหม ถ้าไม่พอก็เพิ่มขนตาปลอมเข้าไปหรือว่าเปลี่ยนเมย์รู้สึกว่าขนตาปลอมวันนี้มันสวยมากเลย แต่ว่าหัวมันไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ มันไม่ค่อยเฉิด ขนตาล่างใครรู้สึกว่ามันไม่พอก็ติดได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาเขียนคิ้วกันนะคะ ใช้เป็น palette แบบฝุ่นของเคสเนาะ มาสคาร่าคิ้วนะคะ ใช้เป็นของเมลินดาค่ะ ต่อไปสีปัดแก้มนะคะ จะใช้เป็นของ NARS ค่ะ สี MR จะเป็นสีส้มๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใช้อีกสีหนึ่งนะคะ สี Sex Appeal ค่ะของ NARS เหมือนกัน เป็นสีแบบอ่อนๆนี้เลย แม้ว่าสียังบ่มไม่พอนะคะ ก็เลยไปเอา Super Mom เบอร์ 08 ที่เป็นสี London Bridge นะคะ ส้มอิฐแบบนี้เลยมาลงเพิ่มนิดหนึ่ง ต่อไปเมย์จะมาทำให้หน้าพุ่งนะคะ โดยใช้แป้งสีขาวของ Charlotte Tilbury แบบนี้ แล้วก็แปรงเล็กๆนะคะ ในการลงเฉพาะจุด เช่นสันจมูก แล้วก็ใต้ตาตรงนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมเลย เสร็จแล้วก็จะใช้ไฮไลท์ของ Rare Beauty นะคะ อันนี้ก็จะลงเฉพาะจุดเลยทุกคน จะลงไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แป้งสีขาวคือเราลงไว้เยอะมากแล้ว ลิปสติกนะคะ จะใช้เป็น liner แล้วก็ตัวลิปของ Rare Beauty สีชื่อว่า Fun ค่ะ เสร็จแล้วเมย์ก็จะใช้ลิปสติกของแทมเบอร์ 04 นะคะ ทาทับเข้าไปเพิ่มทุกคน แล้วก็ปิดจบด้วยการฉีดสเปรย์น้ำแร่เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยขอไปเสร็จผมทำผมให้เรียบร้อยเดี๋ยวกลับมา finish look กันค่ะ และนี่นะคะก็คือ finish look ของเราในวันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นวันครบรอบแต่งงานจริงๆของเมย์นะคะ ในวันที่ถ่ายทำเนาะแล้ววันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเก็บเมคอัพลุคนี้มาให้ทุกคนได้ดูด้วย เพราะว่ามันสวยแล้วก็แต่งง่ายมากๆจริงๆค่ะ แต่งตามกันได้เลยแบบไม่ยาก แค่อยากให้ทุกคนใจเย็นๆนิดนึง ค่อยๆฝึกค่อยๆทำรับรองว่าแต่งตามแบบนี้ได้แน่นอนในระยะเวลาแค่ 1 ชั่วโมงเสร็จจบทั้งลุคนี้ได้เลยค่ะ แล้วถ้าเกิดใครอยากได้เครื่องสำอางลุคนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะใส่รายละเอียดไว้ให้ใน description box รวมถึงลิงก์การสั่งซื้อด้วยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบลุคแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel May nessa จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ